สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
พบพ้อกับบ่าวต้าคือเก่าป้าลุง
พบพ้อกับสาวมิวเป็นตากล้อง
สิพักผ่อนซะก่อนป้าลุงเอ้ย รู้สึกว่าปวดหลัง เจ็บหลัง ว่าสิพักผ่อน แต่ว่าบ่ได้พักผ่อนซ้ำ พ่อแม่ว่าให้ไปหากินเพิ่นน่ะ ก็เลยลงหาตึกแห แม่ต้าก็สิไป
หาเขียด
หาเขียด แม่ต้ากับเขาน้องๆ เตรียมกางมองก่อนป้าลุงเอ้ย หมด เตรียมกางมองก่อน มองเฮากับปลาที่เฮากางเมื่อวานนี่แหละ มอง 7 เซนอยู่เลยนะ มอง 7 เซนไหลอยู่แม่น้ำโขง มองของพ่อสมิวเอาขึ้นมา มาอยู่หากินอยู่พี้ป้าลุงเอ้ย ขออนุญาตกางมอง
เบิ่งป้าลุงกำลังดังไฟ ถ้วยแจ่วเฮาเหลือแต่ถ้วย แจ่วเหี่ยเบิด
อ้าว แจ่วไปเหี่ยอยู่ไสบาด
จัก
แจ่วเหี่ยอยู่กระตา
เออ
อ้าว สวัสดีพี่น้อง สาวมิวแจ่วเหี่ย
ได้กินบัดนี้ จ่อย เจ็บแมบ สวัสดีป้าลุง
แจ่วเบิด
สิพากันไปหาเขียดป้าลุง
แม่น หาเขียดก่อน
น้องขีด
สบายดีป้าลุง
เขินดิ ว้าว มีอัตโนมัติ
อัตโนมัติ
ไปเลย กะปูก็เอาโลดน้องขีด
ขออนุญาตกางมอง
ไปหาเขียด บ่ได้ไปหาขุด
แล้วแล้ว บ่าวต้ากางแล้วแล้ว ตอนหนึ่งบ่ หรือว่าติดกันเลยบ่
ตอนเดียว
ตอนเดียว ดังที่สองก็แล้วแล้ว ผูกไว้แล้ว บ่าวต้าไวเนาะ นั่นเลาะว่าซั่น ใกล้สิแล้วแล้วป้าลุง ดังไฟถ่าเบิ่งกองไฟ ดังไฟถ่าอีกว่า เถื่อว่าหนาวพุ้นน่ะ เอาถ่านใส่อีกเรียบร้อยเลย สองคนแฟร์ๆ กับบ่าวต้า แล้วแล้ว ไล่บัดนี้ บ่าวต้ากำลังแล้วป้าลุง <laughs> เตรียมไปจังอันน่ะ
ถุงแยงมาใหม่ป้าลุงเอ้ย
<laughs> โอ้ย
ปกติอะถุงแยงมีฝานี่นะ เขาเจ้าใส่อัน ใส่จิหล่อ แต่ว่าเขามาขวะได้ออก มาใส่ปลาบาดนี้ ลุยต่อป้าลุงเอ้ย
เตรียมแหเลย
มาลุ้นกันว่าสิหมานหรือบ่
ลุย บ่าวต้าลุยแล้ว ตึกแล้วงานนี้
อ้าว ไม่เกาะ
ไม่เกาะ เป็นตาสิหมานแท้
หมานแน่นอน
บ่าวต้าไล่ไปแล้วป้าลุง ไล่ปลาไปแล้ว แถวนั้น พู้น พู้น หลุดไปแล้วพุ่น เอ้า
ถึกแล้วถึกแล้ว
ถึกแล้วถึกแล้ว <laughs> เอาเลยงานนี่
ห้าวห้าว
บ่งุมอีก มั่นใจร้อยบ่วะ บ่ตานี่
ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นนำกันว่าซั่นถึกแล้วเฮาบ่ฮู้ว่าถึกหรือบ่ ลุ้นนำกัน ดึงเลยงานนี้ สอง ปลาตะเพียนกับปลานวลจันทร์ปลาลุง
สองโตไปลุงไหม
มาปลดโลดบ่าวตา
หวาน ว้าวว้าวว้าว
บ่าวตากำลังปลดใส่ถุงแยงอีกแล้วปลาลุง
จะบลูดมือป่ะเนาะ
ว้าว
พูดลงทุกแงงว่า
ลงไปแล้วตัวหนึ่ง
ตัวที่สอง หวานแนะนำตื้นบุลุงไหม
น้ำตื้นซะก่อนพุ่นน่ะ จะไปลงไปหาน้ำลึกพุ่นน่ะ ปลาโถมานมานเลย
สอง รุ่นกันอีก
รอบเดียวซองเลย ถ้ารุ่นนำกันว่าสิได้ อันหรือบ่รอบหน้าปะลุง งานนี้
ปะลุง
งานนี้มีเฮอีกบ่จัก ถ้ารุ่นนำกันปะลุง วืบ ได้อยู่บ่บ่ตะ
ได้ตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่งว่าซั่น ปลาหยังน่ะ
ปลาจีน
ปลาจีน ถ้ารุ่นต่อไปเพิ่นได้แล้วตัวหนึ่งปะลุง
ตัวใหญ่เติบปะลุงไหม
<laughs> เอา ยึงเลยงาน บ่ฮู้ว่าสิได้จักโต
อ้าวได้ตัวหนึ่งปะลุงไหม
ได้ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งก็เอาเก็บหาเก็บสิบ
จักปลาหยังดอก
ได้แล้ว สี่
สิ เอามาปิ้งบ่าวตาตัวหนึ่ง
วาดหอยก็มีเลย ฮะ
เอามาปิ้งตัวหนึ่ง
ปิ้งตัวหนึ่งบ่
แมน กินสองคนบ่เบิดดอก
ได้เดี๋ยวตึกเฮไปนี่ก่อน
ไปต่อปะลุง รุ่นปะลุงเอ้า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 เต้น
รุดแล้วกันปะลุงมีจักโต
เต้นเลยงานนี้ รุ่นเลยปะลุง ว่าสิได้จักโตย่อบ่าวตา
ตัวหนึ่งอีกแล้ว
สอง ตัวหนึ่งวะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็เอา
ตัวหนึ่งปะลุง ตัวหนึ่งก็เอา มันอีกแล้วบ่าวตาวะจักปลายัง
นี่นะ
เงินจันทร์บ่
ปลาน้ำจันทร์ปะลุงไง
นี่ใช้ในถุงแยงนะ โอ้เผลอแป๊บเดียว
เด้ ในถุงแยงก็ได้หลายตัวเติบอยู่นี่ หมานอยู่ปะลุงไง
เธอ
จวดจวด
ไม่ธรรมดา จวดพุ่นน่
กาดไปแล้วพอแห้ง
ว้าว
ว่าแล้ว
ปลาลุง ภาพสโลว์ <laughs> โจนี่
เกิดเหตุบ่คาดคิดปะลุงเอ้ย
ปลาลุดมือบ่าวต้า
ปลาหลุดมือ
โอ้
ว่าแล้ว
ย
โอ้ยไปตั้งสิจวดไปแท้สุดท้าย
ไปอยู่ดี มองนี่คือสิห่างบ่ล่ะบ่จัก ดูว่าแนวใด
ยัง มันลึกมองเลยปะลุงเอ้ย
แม่นแหละ
เจ้ายังอยู่ในนี่จักปลา เอาไหมเอาไหม
เอาใหม่พุ่นน่ะบ่ฮู้ว่าสิถึกหรือบ่ตัวนี้
บ่ฮู้คือกัน
รุ่น
เกิดเหตุบ่คาดคิด โอ้ย ขอภาพทะโลอย่างใหญ่หลวง <laughs> ไปแบบต่อหน้าต่อตา
บ่ทัน
บ่ถือซ้ำบ่ลุงไอ้บ่ทันซ้ำ
พูดตามอยู่พู ตามอยู่พู
ไหน
ถ้ารุ่นไปต่อไปปะลุงเอ้าเอ้าบ่าวต้า บ่ฮู้ว่าสิทันหรือบ่ปะลุงเต้นออกช่องโตหมู่องใดนี่ อยู่ในบ่อนบ่าวต้าไหลหั่นแหละ ต้อม
โอ้สิทันหรือบ่บ่ลุงเอ้ย ทันน่ะนะแม่
ถ้ารุ่นนำกันปะลุงว่าสิทันหรือบ่ทัน รู้สึกว่าป้าสิถึงมองปะลุง บ่ฮู้ว่าสิทันหรือบ่จ้วงจ้วงลงใด
โอ้เหยียบน้ำ
บ่าวต้าก็เหยียบน้ำพอบ่าวต้า นั่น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  นั่น นั่น
จวดจวด
จวดจวดว่าซะ
อยู่เฉยปะลุงเอ้ย
อยู่ให้เฉย
อยากลึกมองละป้ากะ
แม่นเฮามากลางลายเถื่อมาลึงติ
แม่นหมานเฉย
บาเชยว่าซะ
คงสิบ่เป็นอีกแบบเมืองใดนั่นนะ
ปลายังฮะ
ปลาจีน
จีนบุรี
แม่น
งานนี้ ใส่เลย
นี่
กระทงเจ้าน่ะได้อยู่ดอกโลปลาย
ฮะ
กระทงเจ้าน่ะ
เป็นหยัง
ทงปลาเจ้าน่ะ
เป็นอะไร
ได้อยู่ประจักประมาณโลปลาย
โลหนึ่ง2 โลนะ
ปลาโถ
อ้าว
อาฮะ
บ่ทันซ้ำโอ้ทันทัน
อาจะเอาหยังขึ้นมาน่ะคือตัวใหญ่แท้บัดนี้ ใช้ตัวเก่า
ป้าผู้สาวบ่ลงไง
ตัวเก่า
ป้าบู
ปลาบู
ป้าบูป้าผู้สาวนี่ ปลาบูปลาบู
บ่ค่อยเด้อ ค่อยจะตกใจบ่จะเอาปลาตัวใหญ่ขึ้นมาของใดนี่โหว่ะ
โดนแล้วบ่ได้พ่อปลาบูปะลุงเอ้ย
แซ่บใช่ได้ปลาบูนี่
นี่ไงปลาบูบ้านเฮา
เถอะ
จวดเท่านี้
จวดเขาเลยงานนี้
ไปอีกคือมันได้เนาะ
บ่เขาทงแล้ว ปลาลุงจะมีมาบุปิ้งปลา ปิ้งปลาอีกได้ พริกก็เรื่องเอิ่มเติบเลยปลาลุงไปตะกินบ่ ฟูอ้าทู มาเด้อปลาลุงกินนำกันเด้อ เปล่าตาว่าบ่กินดอกคนน่ะ กินให้ชามิวกินผู้เดียวพุ่นน่ะ มานอีกแล้วบ่าวตา
มาอีกแล้วปลาลุง
ปลายังน่ะ
ปลาหนึ่งจัน
ปลานวลจันทร์ตัวเก่า นำเอาจนได้
สงสัยปลาหนึ่งจันตัวเก่าจ้ะ
นำเอาจนได้งาน
บ่ยอมแพ้
บ่ยอมแพ้ บ่าวตาก็สิได้กลับแล้วจัก ไก่เลย
ใกล้สิกลับเลยแหละปลาลุงเอ้ย รู้สึกว่าเมื่อย
สิเมื่อแล้วสิกลับแล้ว
สิกลับแล้วปลาลุงเอ้ย ปลาตัว ปลาเฮา
บ่ได้บ่ได้บ่ได้สองผู้เมียหลักกินปลาขากน้องยังบ่ได้เด้อ
หลายเติบปลาลุงเอ้ย
ไม้ไม้ไม้
อ๋อ ปลาเฮากับปลาหลายชนิดเลยนะ
บ่จ้าไม้ได้สองผู้เมียหลักกินปลา
<laughs>
ตัวละ10,000
มีทั้ง ปลาจีนปลาน้ำจันทร์แล้วก็ปลาบู
ปลาบูยังได้
ปลาตะเพียน ได้หลายโตแต่ปลาลุงเอ้ย ของสมิวพาละกินครับ
ปิ้งไว้
สมิวปิ้ง
ถาหมู
ปิ้งตัวเดียวเพราะว่ามาแจวหินเหี่ยก็เลยปิ้ง
ลูกนี่ทิ้งกระเตกเราอ่ะของเอาเครื่องตัวแยก
<laughs>
เพิ่นบ่ฮู้เลย
มาเนี่ยก็สิได้คอมแล้วพระจากแล้วปลาลุงฝากกดติดตามและรับชมช่องบ่าวต้าในเด้อปลาลุง
ต้องมาตาน้ำเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่
สบายดี